ความคิดวกวนแค่เรื่องเก่าๆ ความรักยังหาไม่เจอ ลองไหมถ้ามีแค่ฉันและเธอ ออกเดินทางไปด้วยกันในเส้นทางที่มีแค่เรา ก้าวพ้นประตูที่ขวางกัน ให้แสงตะวันช่วยนำทาง สู่ไอสายลมที่พัดผ่าน ที่ปลายทางคำตอบยังมี ให้เราได้เรียนรู้ทุกการเดินทางที่สอบหาคนและพบหลากหลายเรื่องราวในมุมที่กว้างกว่า แล้วพรุ่งนี้จะเห็นว่ายังมีทางให้ไขว่คว้าได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล มองเห็นชัดเจนแล้วในที่สุด ความรักที่เคยหาไม่เจอ ที่ข้างกายกันเมื่อฉันมีเธอ เกิดเป็นความทรงจำใหม่ จนได้พบได้เจอหัวใจ ก้าวพ้นประตูที่ขวางกัน ให้แสงตะวันช่วยนำทาง สู่ไอสายลมที่พัดผ่าน ที่ปลายทางคำตอบจะดีมากทุกคน ให้เราได้เรียนรู้ทุกการเดินทางที่สอบหาคนและพบหลากหลายเรื่องราวในมุมที่กว้างกว่า แล้วพรุ่งนี้จะเห็นว่ายังมีทางให้ไขว่คว้าได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล อาจไม่เห็นในตรงที่เดิมไม่ไกลแค่หันมาเจอแค่นี้ที่ฉันมีเธอ ก็พอแล้ว ให้เราได้เรียนรู้ทุกการเดินทางที่สอบหาคนและพบหลากหลายเรื่องราวในมุมที่กว้างกว่า แล้วพรุ่งนี้จะเห็นว่ายังมีทางให้ไขว่คว้าได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล ไม่เห็นในตรงที่เดิม ไม่ไกลแค่หันมาเจอ โอ้ ได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล
สวัสดีครับทุกคน
อ่าสวัสดีฮะสวัสดีทุกคนนะครับผม เป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ เป็นไงบ้าง <laughs> ว่าไป
ทุกคนก็น่ารักมากครับผม
ครับ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวจะพูดเยอะไปกว่านี้ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงอีกเพลงหนึ่งดีกว่าฮะ
อ่าฮะ โอเค
ไม่รู้ว่าเริ่มเมื่อไร มันเริ่มที่ใคร ยังไงเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าเธอเข้ามาหรือว่าเป็นฉันเองที่เข้าไป อาจเป็นเพราะเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญที่ฉัน ไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไงถ้าเราได้รักกัน ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉันเธอไม่ต้องไปมองใครแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า ถ้าหากจะมีอะไรสำคัญตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่พอเราคู่กัน อาจเป็นเพราะเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญที่ฉัน ไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ แต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไง ถ้าเราได้รักกัน ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน เธอไม่ต้องไปมองใครแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า ถ้าหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่พอเราคู่กัน ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน เธอไม่ต้องไปมองใครแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า ถ้าหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่พอเราคู่กัน
จบแล้วนะฮะเพลงไม่ไกลหัวใจกับขั้นกูครับ
สวัสดีอีกรอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งฮะ
นะ สวัสดีจนพี่แบบแก่ไปยี่สิบปีแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่หรอก
ไม่ เธอสวย
เอ้ย นี่มันมิตรรักนักกินนี่นะ
เออ
เออโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไม่ได้มาร้องเพลงกันเฉยๆ เรามีกิจกรรมสนุก
ไม่ฮะ
นี่นะ
ๆ ร่วมกันทำด้วย
อ่า
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเอิร์ธมิกก็คือเตรียมของขวัญพิเศษนะคะ ซึ่งทางเมกาบางนาของเราก็เตรียมของขวัญพิเศษมาให้ทุกๆคนด้วย อย่างที่พี่ดาวบอกไปตอนต้นว่าสิ่งที่พี่ดาวพูดไปเมื่อตอนต้นเนี่ย มันจะกลายมาเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่กำหนดชะตาชีวิตของพวกคุณร่วมกันกับเอิร์ธมิกด้วย
นี่เมกาบางนาเขามีลูกเล่น
ถูกต้อง คำถามเนี่ยจะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับงาน
ครับ
Unlock Happiness at the Santa's Toy Store ของเรานี่แหละ
เอ อ คุณดาวเขามีลูกเล่น
อ่า
เอ อ ให้มันรู้สักบ้าง <laughs> เอาวันนี้เนี่ยนะคะ ของรางวัลคืออะไรรู้ป่ะ ของรางวัลเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ถ่ายภาพที่ระลึก
นี่
ร่วมกันกับเอิร์ธมิกบนเวที แล้วก็ใส่อะไร ใส่อะไร ใส่อะไร ใส่ ใส่กรอบเนี่ยแหละ วันนี้ใส่อะไรใส่อะไรใส่กรอบนี่แหละเออเพราะว่าถ้าไม่กรอบไม่อร่อยไงต้องใส่กรอบเออดาว
ชอบของทอด
<laughs> เออมีรักนักกินอยู่แล้วนะคะอ่ะใครอยากได้ของรางวัลเนี่ยยกมือหน่อยสิ ที่ให้ยกมือเนี่ยคือทำไมรู้ป่ะคือจะให้วอร์มแขน
ทำไมฮะทำไมฮะ
เพราะว่ากติกาของเราฟังพี่ดาวนะทุกคนคะเนื่องจากวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรามากันเยอะมากๆเลยกติกาของเรานะเดี๋ยวพี่ดาวอ่ะบอกให้ใครที่ตอบได้ต้องมั่นใจว่าตัวเองตอบได้นะทุกคน
ครับ
เดี๋ยวพี่ดาวจะให้สัญญาณให้ยกมือขึ้น แล้วเดี๋ยวจะให้พี่ทีมงานวิ่งเอาไมค์ไปซึ่งการตัดสินของทีมงานพี่ดาวกราบแล้วนะเด็กๆนะให้เป็นที่สิ้นสุดนะลูกนะเราจะได้มีความสุขไปด้วยด้วยกันนะโอเคนะเออเพราะฉะนั้นพี่ดาวไม่เกี่ยวนะทีมงานคนจิ้ม เออตามนี้นะโอเค คำถามเดี๋ยวพี่ดาวจะขอถามแบบเป็นคำถามข้อแรกก่อน
ได้ครับ
อย่า
ซึ่งพี่ดาวเชื่อว่าทั้งสองคนนะรู้คำตอบกันดีอยู่แล้วแหละ
สร้างไงฮะ
คำถามของเราคำถามแรกโอ้โหไม่น่าเชื่อ
ครับ ยัง
<laughs> การตกแต่งต้นคริสต์มาสของเมกาบางนาภายในปีนี้ใช้ชื่อคอนเซปต์ว่าอะไร
นี่
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่บางคนยังไม่ได้บอกให้ยกมือยกมือแล้วนะโอ้
แสดงว่าเขาทำการบ้านมาดี
ใช่เขารู้อยู่แล้วเพราะอะไรรู้ป่ะนั่นนั่นไง
อ่าเพราะอะไรฮะนี่ไง
<laughs> ยกมือค่ะ
ใช่
อุ๊ยชัดเลยคนนี้เลย เราคนแรกเลย ใช่หนูคนแรกเลยลูก
The Santa Toy Store ค่ะ
ไหนลองไม่มองสิไหนลอง พี่
The Santa Toy Store
อ๋อ
เออ
โอเคได้รับสิทธิ์ไปเลยค่ะ เก่งมากเด็กๆขอให้เป็น standby ด้านข้างเดี๋ยวเราจะรอมัดรวมทีเดียวแล้วเดี๋ยวเราขึ้นมาโอเค
เก่งมากครับ
เก่งมากค่ะเด็กไปต่อกันที่คำถามข้อที่สองเดี๋ยวให้เอิร์ธอ่าน
ได้เลยฮะ
อืม
คำถามข้อที่สองนะฮะ ต้นคริสต์มาส ปีนี้สูงกี่เมตร
อะไรยังไม่ได้บอกให้ยกมือ โอ้
ใครนะ
เออ
ชอบอะเสียงกรี๊ดมาก่อนมืออีก
ใช่
รอบไหมหรือว่าไงหรือว่า
ยกมือเวลาเนี้ยไม่ใช่หนายังไม่ได้หนาเออยังไม่ได้เอามือลงก่อนเอามือลงก่อนเพราะยังไม่ได้บอกให้ยกมือตอนนี้ยกเลย
เออ
แย่แล้ว
ยากมาก
คนไหนฮะ
พวกพี่เป็นคนตัดสินค่ะ
อ่ะโอเค
คนไหนฮะสี่
อ่าสีน้ำเงินหรือสีม่วง คนไหนชี้ พี่ไม่พี่ไม่รู้นะลูกพี่ไม่เกี่ยว สองเมตร สิบสองเมตรเป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
เก่งมากนะคะเด็กๆวันนี้เรามาเล่นกันแบบมีความสุขนะลูกเนาะใครได้ไปก็ยินดีกับเขานะลูกนะยินดีแบบกัดฟันยินดีแบบนักข่าเออโอเคคำถามข้อที่สามนักข่าไง
ฮะ ฮะ
นักข่ามันปกติไง
แนวแบบ advance ใช่ไหมนักข่าว
ใช่ถูกต้อง
ตายเลยภาษาไทย
อุ้ยดูนี่เขาสอนภาษาไทยพี่ดาวแล้วอ่ะน่ารักเลยดู โอเคไม่มีอะไรติดผมเราแล้วใช่ไหมโอเคนะ
ครับ
เมื่อกี้มันติดตรงกลางเลยแล้วสีม่วงอยู่ตรงเนี้ยก็เลยต้องรบกวนให้เพื่อนช่วยออกให้ตอนเนี้ยพี่ดาวอ่ะรบกวนให้อ่านข้อสามหน่อย
โอเคโอเคโอเค
ฟิลครับพี่ฟิล
อ่านแค่คำถามนะไม่ใช่เฉลยคำตอบนะลูก
คำตอบให้เอาไป
เฮ้ย
โอเค โอเค
เนี่ย
ขอชื่อศิลปินที่มางานเมกาเขาดาวสองพันยี่สิบสี่จำนวน
สามศิลปิน ยังเลยยังไม่ได้ให้เลยนะ เราปกติเราร้องเพลงอะไรบ่อยที่สุดเวลามาที่นี่ เราจะใช้เวลาแบบเก้าอี้ดนตรีดีกว่า
อ่าให้
นั้นเราเลือกร้องเพลงที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์ เพลงที่มันร้องกันทั่วโลก เช่น We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a ยกมือ
ให้ทีมงานเลือกดีกว่า
ใช่
ให้ทีมงานเลือกดีกว่า
เธอเธอเลือกสิเธออะเธอเลือก เออ
ให้อีกครั้งหรืออยากได้อีกครั้ง
หรืออยากได้อีกครั้งเพราะว่าเมื่อกี้เขาไม่เห็น ขอโทษด้วยนะลูกอย่าโกรธพี่ดาวนะ
ทุกคนนะขออนุญาตทุกคนนะ
เออเออนั้นเอางี้เธอเป็นคนหลอกล่อให้เป็นคนยกมือดีกว่า จะยกมือเวลาไหนดี เด็กๆ ปกติเราเล่าเรื่องอะไรเป็นพิเศษ เราชอบเล่าเรื่องอะไรให้คนเราเมาส์เรื่องอะไรกันบ้าง
เรื่องอะไรครับมิกคริสต์มาสไหมให้มัน
เออ
อิงกับปีนี้หน่อยอิงกับเมกาบางนาหน่อย
เออ เออ
คริสต์มาสปีที่แล้วทำอะไร
เออ พี่จะทำอะไร
เออ
ปีที่แล้วทำอะไร
ทำอะไรไม่รู้
ปีที่เราทำอะไรหรือพูดมา
ปีที่แล้วผมนะมาเมกาบางนาเพื่อมาซื้อต้นคริสต์มาสไปประดับบ้านมิก
เออ อ๋อ
ใช่
แปลกๆอ๋
ไม่ได้ขายของแต่พูดจริง
เออ
อ
เออ
ไม่รู้แล้วรู้รู้อยู่แล้วด้วยใช่ไหมเออเออลงกันให้ฉ่ำเนอะเออ
งงงง
ยกมือ
ผมว่ายากกว่าเดิมนะ
เยอะเยอะอ่ะ พี่เลือกเลย
มาชีแล้วฮะ
พี่ดาวไม่เห็นจริงๆ เพราะว่าพี่ดาวใช้เวลาในการหลอกล่อทุกคนอยู่ อย่าถึงขั้นแบบ แช่งเลยนะ เดี๋ยวขอขอเรียกว่าขออนุโมทนาด้วยก็แล้วกัน ขอบิณฑบาตนะ เดี๋ยวพี่ดาวเอาทิชชู่ให้แบบหนึ่งนะลูก ฝากทิชชู่นิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน ฝากทีมงานทิชชู่หนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นค่ะ ได้ไหมได้ยังเขาอยู่ไหนได้ไหมคำตอบอยู่ไหนคำตอบคืออะไรลูก
โอเค
ปามี่แทททูทีเบิร์ดค่ะ
ผิดค่ะ ไม่มีแททูลูกแย่แล้วเออเอาไง ถ้าเขาตอบผิดเราก็ต้องให้สิทธิ์ท่านอื่นเนาะอ๋อโอเคโอ้ขอบคุณมากครับ ใช่ เออใช่เธอไม่มีรูขุมขนไงเธอเหงื่อไม่ออกเลยอ่ะแปลกมากเป็นคนเหงื่อไม่ออก โอเค ยกมือ เสื้อเขียวใส่แว่นคนไหนคะ อ๋อมีอยู่คนเดียว
เออ แล้วเขามองแบบหาใคร
พี่ดาวขอบิณฑบาตนะลูกนะ อย่าโกรธอย่าแค้นกันเลยนะ ขอบิณฑบาตนะลูก
มีปามี่เทลลี่เบิร์ดแล้วก็ยังโอมค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เออ
คนข้างๆเมื่อกี้คือกำหมัดแล้วนะ เธอลอกฉันไปสองข้อแล้วเติมใหม่ข้อเดียว เออ เอาล่ะ มากันที่ข้อที่สี่
ฮะ
ข้อที่สี่ครับ แคมเปญ Mega Wish แจกรางวัลใหญ่คืออะไร
ยังไม่ได้บอกเลย เดี๋ยวก็นะ
ใจเย็น
เฮ้ย
เฮ้ยแกใจเย็น
เอาลงก่อนเอาลงก่อน
ไม่ได้บอกให้โยกแกใจเย็น
ยังยังยังของกินที่เอิร์ธชอบกินที่สุดคืออะไร
ของกินที่ ผมชอบอาหารไทย
ชอบอาหารไทย
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
ยำกุ้ง
ชอบแกงส้มเหมือนพี่ไหม
เลยเหรอ
เสื้อขาว
พูดอะไรออกมา
เลยเหรอ
คนนี้คนนี้คนนี้เออนี่แหละ มันก็จะทำให้เขาแบบกระเจิงนิดหน่อย
โอ้
ว่าแต่เขาเลยผมสองคนก็กระเจิง
กระเจิงเลยเมื่อกี้
เอานะลูกอายุเยอะแล้วไม่ต้องเครียดอะไรมากแล้ว
หน่อยเอาหน่อย
เออไม่ต้องไม่ต้องมีความลงความลับอะไรแล้ว
เออ
ตอบเลยลูกตอบเลย รถค่ะ รถอะไรคะ Honda City Hatchback หูตอบได้เยอะมาก ถูกต้องค่ะ
ว่าเขาอยากได้เลยนี่ก็อยากได้
เออ
เออ
จริงเราก็อยากได้เหมือนกัน
เออ ตอบถูกคอนแกรสครับ
ยินดีด้วยนะคะ ลุกไปตรงนู้นได้เลยนะคะ ข้อห้าน้องมิกครับ ช่วยพี่เราอ่านหน่อย
ครับผม โอเค
ของหนูมันได้ยาวกว่าเพื่อนทุกทีเลยอะ
เมกาบางนาแจกลายสติกเกอร์ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งลายสติกเกอร์นี้ออกแบบโดยคุณกอล์ฟหรือ An Official Die มีให้ดาวน์โหลดทั้งหมดกี่ลาย
จ่าย อ๋อสี่ลาย
แล้วช่วงนี้พี่ดาวกับพี่แกงส้มเป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวนะ
เออ
ตอนนี้คือฉันเหมือนเป็นแขกรับเชิญแล้ว เธอต้องไปอยู่ตรงนี้ด้วยกัน
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้เป็นไง
สบายดีมากมีความ
ได้ไปเที่ยวที่ไหน
อ๋อ
สุขเออ
อ่ามีความสุข
ถ้าสมมติว่าพี่แต่งหนูไปไหม
ไปอยู่แล้ว
ไป
เออ อยู่แล้ว
ขอบัตรเชิญมาก็พอ
โอเค
เออ
ได้ใส่ซองเยอะๆนะ
เออ
เยอะค่ะ เฮ้ย ฉันว่า
คนไหนหูทำไม
ยุงกัด
โอ้ยยุงกัดโอเคโอ้ย
แก
ขออโหสิกรรม
ทำไมเราต้องมีโมเมนต์แปลกๆด้วยกันวะ
ไม่เข้าใจเลย
เรื่องที่มันเกิดกับคนอื่น
ตอนแรกคิดว่าแมลงกระดก
คนนี้ไม่ใช่เหรอคนนี้ คนนี้ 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 หนู หนูคนนี้ลูก คนนี้ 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 ใช่ หนู
แปดค่ะ
แปดลายถูกต้องค่ะ
เอ้ยเก่งมากครับ
ขอบิณฑบาตนะลูกนะ พี่เราจะพูดขอบิณฑบาตทุกวัน ไม่เป็นไรนะ ขอโทษนะทุกคน ที่เราเห็นตามนั้นก็ นั้นต่อไปพี่เราจะไม่มีส่วนรู้เห็นแล้ว ดีไหมคำถามข้อต่อไปเดี๋ยวพี่เราจะให้ แต่ทีมงานชอบมองไม่ทันนะเราอะเราต้องมีสตินะทุกคน เพราะว่าอยู่กับคนไม่มีสติสามท่านแล้วอะทีมงานต้องมีสตินึกออกไหมคำถามข้อที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่มีสติของจริง
ข้อที่หกข้อที่หก
ข้อที่หกเป็นของใคร
หกเหรอจริงเหรอ
ใช่เมื่อกี้ข้อที่ห้า
ใช่
ของของเอิร์ธแล้วกันอ่ะของพี่ดาวจะพูด
ของเอิร์ธให้เอิร์ธพูด
โอเค แล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ อ๋อข้อข้อที่หกครับสำหรับใครที่ช้อปปิ้งเมกาบางนาแล้วสามารถเอาใบเสร็จไปเล่นเกมที่บูธ
Advent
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 Calendar
Calendar
Calendar นะฮะ เพื่อแลกรับของรางวัลเพิ่มเติมได้ต้องช็อปครบกี่บาทถึงได้เล่นเกม
อ่าแสดงว่ามีคำตอบอยู่ในหัวกันแล้วเดี๋ยวพ่อยังไม่
ต้องช็อปครบกี่บาทครับ
ยังไม่ได้บอกให้เขายกเลยแป๊บนึงพ่อทีมงานเห็นไหมทีมงานบอกว่าฉันก็ไม่มีสติมาบอก
ยกครับ
แล้วใครรับผิดชอบล่ะเออรับผิดชอบนะ โอเค ทุกคนวันนี้แบบเป็นเทศกาลแห่งความสุข
สองร้อยค่ะ
สองร้อยผิดลูกสองร้อยผิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องหาคนใหม่
โอเค
ได้ครับ
เออเออ
คุยเรื่องอะไรดีนะ
คุยเรื่องอะไรดีนะ
อ่ะถามพี่ดาวบ้างดีกว่า
เออถามพี่ดาวทุกอันเลยเว้ย
เราก็ชอบเปลี่ยนจากแขกรับเชิญมาเป็นพิธีกรไง
คริสต์มาสปีที่แล้วได้ไปไหนพี่แกงส้มหรือเปล่า
ใช่
ไม่ได้ไปเพราะว่าพี่แกงส้มทำกับข้าวให้กินที่
อุ้ย
โอ้โห
บ้าน
เดี๋ยวโยกพอแล้ว
เธอมันใจร้ายมากมิกเธอมันเธอมันโหดมากกี่บาทลูก
สามพันค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เย้
ชอบตรงที่ทุกคนพยายามช่วยกัน
Congrats ครับ
ตะโกนจากฝั่งนี้เลยว่าสามพันเธอสามพันเธอพวกเรามันด้อมเดียวกันเราต้องช่วยกันอ่ะข้อที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยข้อที่เจ็ดข้อที่เจ็ดมิกมันยาวอีกแล้วอ่ะ
ที่เจ็ด มา โอเคเลยสำหรับกิจกรรม Advent Calendar สองพันยี่สิบสาม ที่พี่ดาวได้กล่าวไว้ไปตอนข้างต้น พี่ดาวได้พูดถึงรางวัลใหญ่ด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นมี voucher อีเกียคำถามคือ voucher อีเกียที่แจกใน Advent Calendar สองพันยี่สิบสาม มีมูลค่ากี่บาทครับ
ที่เยอะที่สุดนะคะทุกคนอ่ะพวกเธอหลอกล่อเองขออนุญาตไม่ขออนุญาตไม่รับส่วนแบ่งอ่ะแล้วแล้วปีนี้คิดว่าจะทำอะไรช่วงเขาดาว
ปีนี้ทำอะไรช่วงเขาดาวน์ดีอะ
สวดมนต์ไหม
ใช่
สวดมนต์ไหม
แต่ว่าอยากอยากสวดมนต์จริง
แต่ถ้าเขาดาวอ่ะเราก็ต้องปลอบหรือเปล่านะ
ๆถ้าเขา
เอางี้
โทษทีค่ะ
อะไร ถ้าถ้าเขาเขาดาวแล้วเขารักตัวเองนะยกมือครับ
เออ พี่คนนี้ทำงานหนักสุดเลยโอเคคนไหนคะเสื้อสีอะไรคะ
ไหนฮะ คนไหนฮะ
คนไหนพี่บอกได้เลยนะคนนี้เนาะข้างบนนี้เหรอโอเคกี่บาทห้าหมื่นเป็นคำตอบที่
ที่
ถูกต้องค่ะ
เออ
เออสนุกดีเหมือนกันนะ
ใช่รวนดีครับ
<laughs> เอามาตรงนี้ลูกมากันที่คำถามข้อที่แปดนะคะแปดเนาะแปดโอเค
พี่ดาวอ่านเลย
กิจกรรมที่เมกะบางนาจัดทั้งหมดนี้นะคะเราอยู่กันภายใต้งานที่มีชื่อว่าอะไรแม้ปกติอะมองแต่หน้าสองคนนี้ตอนนี้มองสูงเลยนะ
ก็เอาเรื่องจริงเกิน
เราก็ชัดเกินไปอะเอายังไงดีเราไม่ยกไว้ก่อนสิอ่าไม่ได้เราไม่ยกไว้ก่อนยังไงดีนะ แย่แล้ว
คนไหนฮะท่านไหนฮะ
อย่าถึงขั้นถ่ายภาพพี่คนนี้ไว้แล้วลุมด่านะคะ ด้านหลังไหนคะ แป๊บนึงรอไมค์ก่อนลูกแป๊บนึง รอไมค์แป๊บนะ
Mega Happiness ซีซั่นสองพันยี่สิบสามค่ะ
เออ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เออ
ตอนนี้เราได้แปดคนแล้ว
แปดท่านแล้วนะฮะ
ใช่แล้วฮะ
ใช่ไหมนะ
ใช่
ใช่ไหมใช่
เรามากัน
แล้ว
แล้ว
ที่
ข้อที่เก้าแล้วฮะ
ข้อที่เก้า อันนี้เนี่ยพักก่อนในเรื่องของงาน
อ่
อ่าฮะ
มาเป็นเรื่องของสองคนนี้บ้างดีกว่า
า
จ้าจ้า
ได้สิ
เออ แต่มันไม่ได้ลึกซึ้งขนาดนั้นหรอกเด็กๆ เราถามว่า
ครับ
เมื่อกี้ที่เขาร้องเพลงอ่ะ เขาร้องเพลงอะไรไปบ้าง เอ๊ะ เราบอกว่ายังไม่ได้ให้ยกไง
แต่พี่ดาวก็เสียงดีมากนะได้ข่าว
เอออยากได้ฟังสักท่อนหนึ่งเหมือนกันนะ
เออ สักท่อนหนึ่ง
ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
เอาเพลงตะกี้ไง
เพลงตะกี้ We wish you a Merry Christmas อย่างเงี้ยเหรอ
เอาสาม ค
<laughs> มันดูไม่ค่อยดีหรือเปล่านะโจ๊กค่ะ โอ้ อันนี้ค่อนข้างชัดเหมือนกันนะ เออ อันนี้ค่อนข้างชัด ยังลูกยังไม่ได้ลูก แป๊บนึงตอบก่อน
ขั้นกูกับไม่ไกลหัวใจค่ะ
ำเออถูกต้องครับ
เป็นคำตอบที่ คนมันจะได้นะคนนี้นะ คนจะได้จริงๆอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยค่อยๆลูกค่อยๆ โอเค แล้วคนสุดท้าย พี่เราจะบอกเลยว่าคนเนี้ยพิเศษที่สุด คำถามนะ ก็คือ ถ้าคุณขอพรปีใหม่จากสองหนุ่มได้หนึ่งข้อ คุณจะขออะไร พี่ดาวมีตัวเลือกให้สามข้อ ข้อหนึ่งคือ ถ่ายภาพโพลารอยด์พร้อมลายเซ็น ข้อสองก็คือ รับของขวัญพิเศษพร้อมลายเซ็นจากสองหนุ่ม หรือข้อสามได้เงินด้วย ได้เป็น voucher ด้วยอ่ะ รับ mega voucher มูลค่า ห้าร้อย บาทจากมือทั้งคู่
เออ
แต่เราโลภมากไม่ได้นะคะ เราได้แค่ข้อเดียวเท่านั้น
อ่า
เอ อ ลองคิดเอาไว้ในใจ อะไรนะ เราลองลองไปอุ้ยพวกเธอได้แล้วสิ พวกเธออ่ะ โอเคแล้วใช่ไหมล่ะ ยกค่ะ คนไหนคะ ขออีกรอบเหรอ
ถ้าเป็นพี่ดาวอ่ะพี่ดาวจะเลือกอะไร
อ๋อ อ่ะถ้าเป็นพี่ดาวพี่ดาวจะเลือก
เออ
พี่ดาวมันร้อนเงินอยู่แล้วอ่ะ
ยกมือครับ
โอ้โห โอ้ยตกใจเหมือนกันนะ
โอ้จริงโถพวกคุณ แต่ตกใจจริง คนนี้เป็นคนแบบที่เผลอสุดๆอ่ะ คนไหนคะ ส่งไมค์ไปต่อเลยลูก พี่คนเสื้อเขียวกล้องใหญ่ๆใช่ไหมหนูจะเอาอะไรคะ ข้อหนึ่งเหรอ หนูจะเอาโพลารอยด์ใช่ไหมคะ ถ้าจะเอาโพลารอยด์เดินขึ้นมาเลยค่ะ คนนี้จะได้เป็นภาพโพลารอยด์แทนภาพใส่กรอบ
แกรดครับ
congrats นะคะ ขึ้นมาเลย
เอาล่ะ
เดี๋ยวให้เขาถ่ายเลยเนาะ
เราได้ผู้โชคดีทั้ง เก้า คนแล้ว
ใช่แล้ว
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวให้เขาขึ้นมาถ่ายภาพโพลารอยด์ก่อน แล้วเดี๋ยวอีกเก้าคนเดี๋ยวค่อยตามขึ้นมา เพราะเราต้องทำไม ต้องใส่กรอบ ต้องอบก่อนเดี๋ยวไม่กรอบ รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็ฝากบอกชื่อที่อยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะส่งตามไปนะลูกนะที่บ้านนะ อ่าคนนี้ เมื่อกี้พี่ดาวเจอที่ลานจอดรถ ใช่
หรอ
<laughs> ลานจอดรถทางนู้นพี่ดาวอยู่ในรถไง
อ๋อ
เออ
ใช่แล้วแล้วหน้าพี่เอาคือแบบ
ใช่เพราะเขาอะเหมือนพี่อะขับรถใกล้ๆตูดเขาแล้วหันมาอย่างเงี้ย พี่ดาวก็เลยจำได้
แกครับ
ไหนโพลารอยด์โพลารอยด์เอาโพลารอยด์มาที โพลารอยด์มาแล้วนะคะ โอเค อะไรนะ อะไรนะ ปากซีด ขอเติมปาก เติมวันนี้กลัวอะไร นี่ไงลิปสติกไง เออ
โอเคขอขออนุญาต
โอ้ เพราะว่าภาพโพลารอยด์มันเหมือนตู้ไม่ได้เว้ยแก
ขอหนึ่งนาทีขอหนึ่งนาทีนะ
ไม่ซีดแล้วนอสอ
โอเค สวยเลยฉ่ำแล้ว
โอเค โอเค แล้วเดี๋ยวให้เขาเซ็นตรงนี้เลยไหมคะ รอลูกออกมาแล้วเดี๋ยวให้น้องเซ็นเนาะ นี่ไงลูกออกมาแล้ว เอาปากกาเลยปะ เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นการเซ็นสดๆ อ๋อโอเค สาวพี่เราขอเซ็นทีหลังนะ ยินดีด้วยนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ถึงเวลาของทั้งเก้าคนแล้ว เอาล่ะ